ดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาบิดลูบิกแก้กันนะคะ แบบนี้นี่ แล้วหนูก็จะแก้แบบนี้ แต่ไม่ใช่แบบนี้ ยากกว่า ดูนะ ดูนะ
อ่ะ สลับ สลับให้มันอันนี้ก่อน เออ โอเค เดี๋ยวก่อน อ่ะ ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าตอนนี้มันมั่วแล้ว
ดูนะ หนึ่ง สอง สาม
น่ะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย เก่งมาก ตบมือหน่อย อ่ะ บอกวิธีหน่อย บอกสอนเพื่อนๆหน่อย
ถ้าอยากได้แค่ทำอย่างนี้
ไหนทำเลย
เลื่อนขึ้นปัดขวา แบบนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นปัดขวา เลื่อนขึ้นปัดขวา
อ๋อ มันเป็นสูตร กี่ครั้ง กี่ครั้ง
ไม่รู้
เลื่อนขึ้นปัดขวานั่นกี่ครั้ง
ไม่รู้ ถ้าใครอยากรู้นับเอาเองนะคะ เพราะหนูไม่ได้นับ
อ่ะ ลองมั่วดูดิ ลองมั่วดูก่อน มั่วไป มั่วไป มั่วไปเลย อันนี้มั่วแล้วใช่ไหมนี่ ทีนี้อ่ะ แก้ดู ได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ไหมหนู
อ่ะ หมุน อ่ะ ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ไหน โอ้ ได้แล้วนะคะ นี่คุณทุกคนได้แล้วนะคะ หมุนแป๊บเดียวได้แล้วนะคะ โอเค บ๊ายบาย แก้สำเร็จนะจ๊ะ ทุกด้านเลยใช่ไหมคะ ทุกด้านเลยใช่ไหม
ทั้งหมดมีกี่ด้าน เรามานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มีหกด้าน โอเค
แก้ได้ทั้งหมดหกด้าน
เยี่ยม เยี่ยมไปเลย